ฮัลโหลวันนี้ มาทำอะไรกันครับ
ฮะ
วันนี้จะมาทำอะไรกันครับ
เริ่มแล้วเหรอ
ใช่
วันนี้เราจะมาแคมปัสทัวร์
มาเดินเล่นรอบมหาลัยกัน เนื่องจากว่าอากาศดีมากๆก็เลย เดินเล่น
ไม่ใช่หรอกอีบีมันแค่อยากได้คลิปเพิ่ม
<laughs> ถึงแล้วดูความยิ่งใหญ่ พอเดินขึ้นมาข้างบนมันก็จะเป็น อีกตึกหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Hall of Languages เป็นตึกที่ไว้เรียนพศ
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่าเป็นชื่อคนเต็มหมดเลย
ดูนะครับความยิ่งใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าต้นไม้มันขึ้น ไปอยู่บนตึกได้ยังไง
ขึ้นไปแปะไง คิดถึงตอนแรกๆที่มาตอน orientation เนาะ เห็นแค่นี้ก็อลังการแบบโห
<laughs>
สุดยอด
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้อะ เดินไปเรื่อยๆแม่ง
อันนี้คือเบื่อแล้ว
คือที่นี่มหาลัยมันจะแบบอยู่บนเนินไปเรื่อยๆแล้วต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเคยมีครั้งนึงที่เราจำเวลาผิดกัน แล้วทีนี้ก็เลยต้องวิ่งเพราะว่ามันไปเรียนเลทแล้วแล้วคิดดูว่าวิ่งขึ้นเนินด้วยระยะทาง โอ้ my god
<laughs> ก็จริงๆก็วิ่งจากฝั่งนู้นนะครับ
สรุปง่ายๆสั้นๆก็คือ
ตึกส้มๆ แล้วก็ขึ้นเนินนี้มาเรื่อยๆ ตืดๆๆๆแล้วก็วิ่งตัดไอ้สนามข้างหน้านั้นน่ะ เพื่อไปขึ้นรถเมล์ เกือบเป็นลม
ไม่เข้าใจทำไมไม่ปรับพื้นที่ก่อนเยอะ อันนี้คือไอสคูล ทาดามีชื่อว่า High Hall ตอนแรกมาถึงเราเรียกว่า Hind Hall โคตรลาวไม่มีคนเข้าใจ
<laughs> เพราะว่ามันสะกดว่า HIND นะครับ ก็เลยอ่านว่า High School
ออฟฟิศเขาอยู่ข้างบนนั้น เนี่ยก็จะแบบมี insert ภาพแบบ
อืม
อย่างเงี้ยวิ่ง
นี่ไง
จุดต่อไปเราจะพาไปทัวร์รอบๆ quad quad คืออะไรคะบี
ขวาก็คือ สนามโล่งๆนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรให้ดู ก็จริงๆ ถ้าเปิดเทอมก็คนก็จะชอบมานั่งอาบแดดกัน ก็ลองดูก็จะเห็น มีคนนั่งอาบแดดอยู่บ้างนะครับ อันนี้ปิดเทอมก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
เงียบมาก
หมุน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  ให้ดู ไอ้ตึกเก่าๆข้างหลังตรงนั้นก็จะเป็น
หมุนต่อ
ตึกเก่าๆข้างหลังอันนั้นก็จะเป็น Link Hall นะครับ เป็นตึกของคณะวิศวะนะครับ
หมุนต่อ
<laughs>
นี่ อันนี้คือ ข้างหลังเราคือชาเพลเป็นเขาเรียกว่าโบสถ์เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นแบบเหมือนเอาไว้เขาทำพิธีทางศาสนา
สถานเหมือนที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ศักดิ์
หรือว่าบางทีก็ถ้ามีอาจารย์
ถั่วตก
เสียหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมา
เฮ้ยจริงดิ
ทำพิธีกรรมกันที่นี่
แต่ที่เรารู้คือทุกวันพฤหัสอ่ะเขาจะมีข้าวฟรี
มีข้าวฟรี
แต่เราไม่เคยได้มากินเลยตลอด2
ไม่เคยมากินเลย
ปีที่ผ่านมา
อันต่อมาที่จะเดินไปก็เป็นห้องสมุด ชื่อว่าเคนตักกี้
เอ้ย
<laughs> ชื่อคาเนกี้ไลบรารีนะครับถูกแล้ว
เอ้ย
<laughs> อันนี้ก็
สา
เป็นห้องสมุดที่ ดูดี
เหมือนฮอกวอตส์
มีชาติตระกูล
เป็นห้องสมุดที่เหมือนฮอกวอตส์มากๆเข้าไปเราจะเป็น
เพราะว่า
feel อารมณ์แบบห้องโถงกลาง ห้องโถงกินข้าวของปราสาทฮอกวอตส์
อันนี้เขาก็มานั่งแบบอาบแดดกันอีกแล้ว ให้ดูต้นไม้แดงมาก
อ๋อตัว
เดินต่อไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ดมอะไรอยู่ ท่าทางจะไม่หอม แต่กำลังดูว่ากินได้หรือเปล่า
นี่เขาว่ามันคือสะระแหน่
สงสัยจะกินไม่ได้ <laughs> นั่นไง
เอาไปทำกับข้าวกัน ดมดิ ใช่เปล่าอ่ะหน้าตาเหมือนเลย
อันนั้นมันต้นอ่อนไม่ใช่เหรอ
เหมือนไหม สะระแหน่เขาเรียกว่าอะไรนะสะระแหน่
นั่นสะระแหน่
มิ้นท์น่ะ
ไม่ใช
ชิมไอ้ดม
่
ใช่ปะ
ไม่มีกลิ่นเลยไม่มี
อ๋อเหรอใบเหมือนเลยนะ
ลองกินดูดิ อันนี้เป็นตึกของพี่บีเรียนนะครับ ดูเหมือนยิ่งใหญ่นะ เป็น com sci แต่ว่ามีชั้นเดียวชั้น4 <laughs> แล้วก็ซีกเดียวด้วยซีกฝั่งขวา <laughs> เหมือนดูยิ่งใหญ่
โซนนี้จะเรียกว่า Life Science ถูกปะ คือมีหลายๆอันผสมผสมอยู่ด้วยกัน
ใช่
ก็ คือ
Life Science คือตึกสีส้ม
อ๋อ อันนี้คือ Life Science
ข้างนู้นจะเรียกว่า Sci-Tech ตึกสีแดงเรียก Sci-Tech
แล้วทั้งหมดจะเรียกว่าอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน มีเชื่อมตรงกลาง
เรียกว่าอะไรอะ
เรียกว่าที่เชื่อม ไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกัน
ชื่อโคตรไม่มีความ
เย้กลับมาที่คอร์ดแล้วหมุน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  เดี๋ยวไว้วันหลังพาไปดูมุมอื่นอีก บ๊ายบาย